หลวงปู่หลุย จันทสาโร ศิษย์ผู้ใกล้ชิดพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระอีกรูปหนึ่ง ที่มีรูปแบบไม่เหมือนพระปฏิบัติรูปอื่นๆเท่าใดนัก ทั้งการเห็นลักษณะการเห็นการรู้ อาจจะเป็นคนละสถานที่หรือที่เดียวกันแต่ไม่เหมือนกัน เพราะคนละเวลาทั้งเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการถือธุดงคกรรมฐานไปในที่ต่างๆ สิ่งที่ท่านทั้งหลายเคยสงสัยคาใจ ไม่น่าจะมีอยู่ในโลกนี้ แต่มันก็มี อย่างเรื่องของพญานาค เปรต วิญญาณ ลุกขเทวดา องค์อินทร์ และองค์เทพต่างๆ ซึ่งบางท่านอาจจะยังไม่เชื่อว่ามีจริง ภูเขาสูง ป่ารกทึบ เถื่อนถ้ำ เป็นสถานที่เจริญภาวนา และเป็นที่ค้นหาสัจธรรม ต่างยืนยันด้วยความบริสุทธิ์ ว่ามีสิ่งเหล่านี้อาศัยอยู่ทุกอนูของโลก เพียงแต่ว่าพวกเขาเป็นกายทิพย์ที่ละเอียดอ่อน ยากที่คนธรรมดาจะมองเห็นด้วยตาเนื้อ นอกจากพระอริยะผู้ทรงศีลทรงธรรมเท่านั้น หลวงปู่หลุย จันทสาโร ได้บันทึกเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตของท่านไว้ เมื่อปีพุทธศักราช 2480 หลังจากที่ท่านออกท่องเที่ยวธุดงคกรรมฐานอยู่ในป่านานกว่า 10 ปี ท่านได้หวนกลับมาเยี่ยมบ้านเกิด โดยได้ปักกลดอยู่บริเวณป่าช้าวัดหนองหมากผาง ตำบลนาอ้อ อำเภอเมืองจังหวัดเลย ท่านจาริกธุดงค์มาจังหวัดเลยครั้งนั้น ก็เพื่อมาโปรดมารดา คือนางกวยสุวรรณภา ที่มีอายุมากแล้ว พร้อมกันนั้น ท่านยังได้ถามโยมมารดาของท่าน เกี่ยวกับประวัติของโยมบิดาว่า มีความเป็นมาอย่างไร โยมมารดาของท่านเล่าให้ฟังดังนี้ ต้นตระกูลของโยมบิดามาจากเมืองแก่นท้าว ซึ่งเป็นเมืองหนึ่งรวมอยู่ในแผนที่ประเทศไทย เพิ่งจะถูกแยกออกไปอยู่ในเขตประเทศลาว เมื่อรศ. 112 ตรงกับปีพุทธศักราช 2536 เมืองแก่นท้าว ในปัจจุบันอยู่ฝั่งแม่น้ำเหือง ตรงข้ามกับอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนี่เอง ถ้าท่านเคยไปอำเภอนาแห้ว อำเภอท่าลี่ ก็จะได้สัมผัสกับแม่น้ำเหือง ที่จริงเป็นแม่น้ำสายเล็กๆสายหนึ่ง กั้นเขตแดนไทยลาว ประชาชนสองฝั่งสามารถเดินข้ามไปมาหาสู่กันได้สะดวก โยมบิดาของท่าน คือท้าวคำฝอยวรบุตร ซึ่งต่อมาได้เข้าพิธีแต่งงานกับโยมแม่คือนางกวยอย่างถูกต้องตามประเพณี หลวงปู่มีน้องร่วมโยมบิดามารดาเดียวกันอีกคนหนึ่ง คือนายสุขวรบุตร ตระกูลสุวรรณภา เป็นตระกูลที่มั่งคั่งตระกูลหนึ่งในจังหวัดเลย ดังนั้น ชีวิตของท่านในวัยเด็ก จึงได้รับการประคบประหงมอย่างดี ญาติพี่น้องรวมทั้งพ่อและแม่ต่างให้ความรักและความเอ็นดูมาก จนกระทั่ง4 ปีผ่านไป แม่ก็ให้กำเนิดน้องชายมาอีกหนึ่งคน ความรักที่เคยมีได้เทให้น้องชายผู้เกิดมาใหม่ทั้งหมด แทนที่ท่านจะอิจฉา ท่านกลับคิดว่า น้องชายผู้เกิดมาใหม่เป็นตุ๊กตาเหมือนของเล่นมีชีวิต ที่จะเล่นด้วยประเดี๋ยวประดาว แล้วก็ลงจากเรือนไปหาพวกเพื่อนรุ่นเดียวกัน โดยท่านจะเป็นหัวโจก นำพวกไปเล่นน้ำ ออกเที่ยวทุ่งนาไล่จับตั๊กแตน และขุดแมงกุดจีตามประสาเด็กชนบททั่วไป เมื่ออายุของท่านได้เพียง7 ขวบ น้องชายอายุเพิ่งจะ3 ขวบ สิ่งที่ไม่เคยคิดก็เกิดขึ้น นั่นคือ โยมบิดาของท่าน คือนายคำฝอยวรบุตร ได้ถึงแก่กรรมลง โดยปล่อยให้โยมแม่เลี้ยงดูลูกๆเพียงลำพัง การจากไปชั่วนิรันดร์ของโยมพ่อ ทำให้ทุกคนในครอบครัวไม่อาจทำใจได้ จิตใจของคนในบ้านมีแต่ความหม่นหมอง ไม่สดชื่นแจ่มใสอย่างที่เคยมีในอดีต ถึงกระนั้น โยมแม่ของท่านไม่เคยงดเว้นการเข้าวัดทำบุญตักบาตร พร้อมอุทิศส่วนกุศลให้โยมพ่อผู้ล่วงลับ และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เป็นสุขเป็นสุขจากกุศลผลทาน หลังจากโยมพ่อได้จากไป ความล่าเริงรื่นเริงบันเทิงจิตอย่างที่เคยมีมาในอดีต มันค่อยๆเลือนหายไป คนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพี่สาวต่างบิดาและโยมแม่รวมทั้งน้องชายก็เปลี่ยนแปลงไปเช่นกัน ที่มีการเปลี่ยนแปลงมากๆก็ตอนที่ท่านอายุได้9 ขวบ ท่านมักจะออกจากบ้านไปนั่งอยู่ริมน้ำ และมองสายน้ำที่กำลังไหลไปตามธรรมชาติคนเดียว มองไปเรื่อยๆ บางครั้งก็จะเห็นน้ำพัดเอาท่อนไม้และใบไม้ที่ปลิวตกลงไปในน้ำไปด้วย ท่านจะมองและคิดไม่เหมือนเด็กวัย9 ขวบทั่วไปคิดกัน ท่านมักจะมองว่า น้ำมาจากไหน แล้วมันกำลังไหลไปที่ไหน มีแต่ไหลไปและไหลไป ไม่หวนกลับคืนมาอีก ทั้งท่อนไม้และใบไม้ รวมทั้งสวะที่ไหลไปพร้อมสายน้ำนั้น ก็ไม่ยอมย้อนกลับมาอีก มันไหลไปจนลับสายตา นี่คือความรู้สึกของเด็กตัวน้อยยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมด้วยซ้ำ แสดงออกถึงแววตาแห่งอริยะ แน่นอน ครูบาอาจารย์อาจจะสอนว่า เวลาและกระแสน้ำไม่เคยรอใคร แต่หลวงปู่ไม่ได้คิดในแง่ของเวลา ท่านกลับไปคิดเปรียบเทียบกับชีวิตของสัตว์โลก เหมือนกับกระแสน้ำ เกิดมาแล้วก็ล่วงผ่านไป ทุกวันทุกคืน ไม่เคยหยุดนิ่งอยู่กับที่ แบบว่าเกิดมาแล้วทำไมไม่หยุดอยู่ คนที่เคยพบเคยคุ้นเคยกันไม่นานก็จากไป เหมือนท่อนไม้และใบไม้ สวะที่ลอยไปกับสายน้ำ ไปแล้วก็ไปลับ ดูแต่บิดาท่าน ท่านมีความเมตตา อุ้มเราจูงเรา หัวเราะกับเรา รักเรา ให้อาหารเรา ท่านก็อยู่กับเราไม่นาน ท่านก็จากไปแล้ว ชีวิตของสัตว์มนุษย์ช่างน้อยนิดเสียนี่กระไร ชีวิตนี้ช่างไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอน เป็นความคิดของเด็กอายุเพียง9 ขวบ เหมือนอยากจะค้นหาต้นตอของการเกิดและการแตกดับ แต่ท่านไม่กล้าจะถามใคร และเล่าความคิดแบบนี้ให้ใครฟัง แต่ละวันท่านจะไปนั่งดูกระแสน้ำแล้วก็คิดและคิด คิดแล้วคิดอีก ราวกับกระแสน้ำนั้นจะรับรู้รับฟังความคิดของท่าน ท่านบอกว่า เมื่อเพ่งกระแสน้ำแล้ว มันสงบ มันเย็น มันปลอดโปร่งใจดี หลวงปู่หลุยจันทสาโรเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่า นั่นเป็นการหันเหจิตเข้าสู่ความสงบ แต่นั่นมันเป็นความคิดในทางธรรมะ การเพ่งน้ำที่สงบและเย็นนั้น ที่จริงก็คือการกรรมฐานโดยอาศัยน้ำเป็นอารมณ์ อันเป็นโอปากสิณ หรือกสิณน้ำนั่นเอง ท่านไม่รู้อะไรทั้งสิ้น เพราะท่านยังเป็นเด็ก แต่ก็ชอบมองดูน้ำจนจิตสงบแล้วสบาย แล้วในวันหนึ่ง ขณะที่ท่านนั่งอยู่ริมสะพานข้ามแม่น้ำ ท่านมองจนเพลิดเพลิน คิดไปถึงเรื่องชีวิตต่างๆอย่างจริงจัง เกินวัยตัวเอง จิตของท่านเกิดผวังค์วูบลง เกิดเป็นนิมิตมีแสงสว่างสีสวยคล้ายสายรุ้ง แต่จะต่างกับสายรุ้งตรงที่ไม่มีวงโค้งครอบลงมาจากขอบฟ้าเป็นวงกลม แต่ลำแสงที่เห็นนั้น พุ่งจากน้ำขึ้นไปกลางฟ้า แล้วก็สว่างอยู่บนนั้น ไม่ทอดแสงลงมาแต่อย่างใด ลำแสงระยะต้นๆดูเป็นสีเทาดำ ไม่สว่าง ส่วนที่สว่างจ้านั้นเริ่มจากตอนกลางขึ้นไป ยิ่งถึงปลายลำแสงก็ยิ่งสว่างจ้ายิ่งขึ้น เมื่อเห็นเป็นเช่นนั้น หลวงปู่ตั้งคำถามกับตัวเองทันทีว่า นั่นแสงอะไร ตัวเองถามและตอบเองว่า แสงนี้แสดงนิมิตชีวิตเรา ตอนต้นไม่สว่าง เพราะเราอาภัพ บิดาตายตั้งแต่ยังเล็ก ชีวิตจะลำบาก ในช่วงตอนกลางวัยกลางคน ระยะนั้นลำแสงพุ่งขึ้นสูงสูงสุดยอด ซึ่งเป็นช่วงตอนกลางของลำแสง ถือเป็นเที่ยงวันหรือช่วงวัยกลางคนของชีวิต จะเริ่มเป็นคนมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป แสงนั้นไม่ตกลงเลย ความที่เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ก็จะไม่ลดละลงเลยเช่นกัน หลวงปู่หลุย ท่านก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คิดได้อย่างไร เป็นเด็กแท้ๆ แล้วยังเกิดนิมิตในใจอีกว่า ต่อไปจะต้องบวชแบบกรรมฐาน อะไรคือกรรมฐานก็ไม่รู้เลย แปลกมาก ใจมันคิดอย่างนั้นได้อย่างไรไม่ทราบ ท่านได้มาวินิจฉัยเรื่องนี้ในภายหลังว่า มันคงเป็นนิสัยวาสนาที่เคยสั่งสมอบรมมาแต่ชาติปางก่อน มาบอกมาเตือนล่วงหน้า นิมิตที่เกิดขึ้นดังกล่าวนี้ ท่านเองก็ไม่ได้ใส่ใจและลืมไปแล้ว ต่อมาเวลาคิดถึงความหลัง ระหว่างเจริญภาวนาสงบวิเวกอยู่ในนิมิตนั้นผุดขึ้นมาอีก เป็นการบอกถึงอนาคตภายหน้า มีตัวผู้รู้อยู่กับตัวนานแล้วแต่ไม่รู้จัก พูดถึงการเรียนการศึกษาของหลวงปู่ในทางโลก ท่านเองก็ไม่รู้ว่าตอนเข้าเรียนโรงเรียนวัดศรีสะอาดนั้นอายุเท่าใด รู้แต่ว่าเป็นโรงเรียนประชาบาล ครูอาจารย์ที่มาสอนส่วนมากจะเป็นพระภิกษุที่แก่พรรษาภายในวัด หมุนเวียนกันมาสอน ทำให้นิสัยเริ่มใฝ่ความสงบ เสียงสวดมนต์ของพระสามเณรภายในวัดทุกเช้าเย็น กล่อมเกลาจิตใจไปโดยไม่รู้ตัว ท่านเรียนที่โรงเรียนวัดศรีสะอาดจังหวัดเลย จนกระทั่งจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ยุคนั้นถือว่าอ่านออกเขียนได้ สามารถสมัครเป็นครูโรงเรียนประชาบาลได้ เพราะยุคนั้นหาครูที่เรียนสูงกว่านี้ยากพอสมควร นิสัยของหลวงปู่หลุย แม้ท่านจะเป็นคนเงียบแต่ท่านก็เป็นคนช่างซักช่างถาม ชอบออกความเห็นแสดงความเป็นคนเฉลียวฉลาดออกมาให้ประจักษ์ เหมือนพระหรือครูบา พวกครูและเพื่อนจึงเรียกท่านว่าบา แต่ชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้คือวอ หลังจากที่เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 แล้ว ท่านมีความใฝ่ฝัน อยากเดินทางเข้าไปเรียนหนังสือต่อที่กรุงเทพ อันเป็นเมืองหลวง และเป็นความฝันของเด็กๆจากชนบททุกคน อยากเข้าไปสัมผัสแสงสี ซึ่งคนยุคนั้นถือกันว่า ใครที่เข้าไปเรียนในกรุงเทพ เป็นบุคคลที่น่ายกย่องน่านับถือ เพราะเป็นผู้มีความเจริญทั้งจิตใจ และมีความรู้ประสบการณ์ ที่สำคัญมันโก้ดี หากเรียนสมัยนี้ก็เหมือนกับจบเมืองนอกอะไรประมาณนั้น สิ่งหนึ่งที่โน้มน้าวจิตใจของหลวงปู่หลุย อยากเข้าไปเรียนในกรุงเทพ คือเพื่อนของโยมพ่อของท่าน ที่เดินทางมาจากเมืองแก่นท้าวพร้อมกัน ต่างก็รับราชการ มีความเจริญก้าวหน้า ได้รับบรรดาศักดิ์เป็นถึงขุนหลวง แล้วท่านยังเห็นพวกข้าราชการหลายคน ได้บรรดาศักดิ์เป็นขุนหลวงและพระยา ซึ่งท่านเหล่านี้ มีพื้นความรู้ที่ดี จึงมีความก้าวหน้าในราชการ การเดินทางเข้าไปเรียนต่อในกรุงเทพ จะต้องเป็นคนที่เพียบพร้อมด้วยฐานะเงินทอง และค่าใช้จ่ายต่างๆจะแตกต่างจากชนบทมาก ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเงินหมด สำหรับครอบครัวของโยมพ่อโยมแม่หลวงปู่แล้วไม่มีปัญหา เนื่องจากมีฐานะมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวย แต่ที่หลวงปู่หลุยไม่อาจจะเดินทางเข้าไปเรียนต่อในกรุงเทพได้ เพราะโยมแม่ของท่านไม่ยอมให้ไป ด้วยเหตุผลคือโยมพ่อที่จากไปแล้ว ที่บ้านไม่มีใคร และที่สำคัญ มีข่าวบ่อยครั้ง ที่คนเดินทางเข้ากรุงเทพเป็นไข้ป่า จนเสียชีวิตไปเป็นจำนวนไม่น้อย จึงอดเป็นห่วงเป็นใยไม่ได้ เมื่อแม่ให้เหตุผลเช่นนี้ ก็เหมือนได้ปิดประตูการศึกษาในทางโลกลงแล้วอย่างสนิท หลวงปู่เล่าว่า แทนที่ท่านจะเข้าใจความรู้สึกของโยมแม่ กลับไปคิดว่าโยมแม่ไม่รัก สมบัติก็มีมากมาย เพียงแค่นี้ก็ไม่ยอมเสียเงินค่าเล่าเรียนให้ลูก กลายเป็นว่า ระหว่างความคิดของโยมแม่กับความคิดของหลวงปู่ในตอนนั้น สวนทางกัน ท่านจึงแสดงกิริยาในลักษณะต่อต้าน และจะเอาชนะ กระทั่งต่อมาจึงได้เข้าใจความรู้สึกของโยมแม่ว่า ที่แท้ ที่แม่ไม่ยอมให้ไปเรียนที่กรุงเทพ เพราะท่านรักและเป็นห่วงในทุกๆเรื่อง เพราะเมืองหลวงนั้นมีสารพัดชีวิต คือมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ความปลอดภัยในชีวิตเป็นสิ่งสำคัญ ต่อมาโยมแม่มองว่า ลูกชายของท่านเป็นคนเฉลียวฉลาด และเป็นคนที่มีวาทะโวหารดี จึงพยายามหาทางให้เข้ารับราชการ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองในอนาคต บังเอิญพี่เขยของหลวงปู่ คือสามีของนางบวย พี่สาวต่างบิดา ได้ย้ายจากจังหวัดเลย ไปเป็นสมุบัญชีสรรพากรที่อำเภอเชียงคาน โยมแม่จึงให้ไปอยู่กับพี่เขย หากมีโอกาสก็ให้ฝากเข้าทำงานราชการด้วย ต่อมาพี่เขยได้ฝากให้เป็นเสมียนฝึกงานไปก่อน เนื่องจากอายุยังไม่ครบ 18 ปี ตามกฎหมายยังรับราชการไม่ได้ หลวงปู่ท่านก็ทำงานมาเรื่อยๆ เพื่อรอให้อายุครบ 18 ปีอย่างบริบูรณ์ กระทั่งลุถึงปีพุทธศักราช 2464 ท่านอัยการภาค ซึ่งมีความคุ้นเคยและชอบพอกับครอบครัวของหลวงปู่ มองเห็นแววการทำงานของหลวงปู่ น่าจะทำงานได้ดี และมีอนาคตก้าวหน้า จึงได้ฝากให้ไปทำงานกับอัยการจังหวัดร้อยเอ็ด หลวงปู่หลุยจึงย้ายงานออกจากอำเภอเชียงคาน ไปทำงานอำเภอแสงบาดาลจังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันเป็นอำเภอทวัชบุรี โดยได้งานทำที่ห้องอัยการ การเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีเหตุ ฉันใดก็ฉันนั้น ชื่อของหลวงปู่กับคำว่าหลุย เป็นคนไทยแต่ชื่อกลายเป็นฝรั่ง ก็มีที่มาเช่นกัน มีอยู่คราวหนึ่ง ตอนที่หลวงปู่หลุยมาฝึกทำงานอยู่ในอำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ต้องการประชดแม่ที่ไม่ยอมให้ไปเรียนที่กรุงเทพ ความคิดของหลวงปู่เวลานั้น ตามประสาวัยรุ่นก็คือ หากท่านไปนับถือศาสนาคริสต์ โยมแม่ก็คงจะผิดหวังในตัวลูกชายมาก เป็นการแกล้งโยมแม่ เพื่อความสะใจตัวเอง ลืมคิดถึงความเจ็บปวดของแม่ที่จะตามมา ซึ่งเป็นความคิดที่ผิดอย่างมาก เนื่องจากอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย เป็นอำเภอหนึ่งที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงฟากฝั่งไทย อีกฝั่งหนึ่งเป็นแผ่นดินประเทศลาว ในขณะนั้นประเทศลาวอยู่ในการปกครองของประเทศฝรั่งเศส ชาวไทยกับพี่น้องชาวลาวจึงข้ามไปมาหาสู่ติดต่อกัน ดังนั้น ศาสนาคริสต์ของฝรั่งเศสที่กำลังเผยแพร่ในประเทศลาว จึงได้ข้ามเข้ามาเผยแพร่ในฝั่งไทย ซึ่งก็ได้รับความเลื่อมใสของชาวเชียงคานกลุ่มหนึ่ง การเข้ามาในร่มเงาของคริสตจักร หลวงปู่ได้รับการฝึกให้รู้จักการเสิร์ฟอาหาร แบบตั้งโต๊ะดินเนอร์ รู้จักวิธีการตั้งแก้วเหล้าขาว เหล้าแดง ชนิดของอาหารที่ควรรับประทานกับเหล้าชนิดใด รู้จักขนบธรรมเนียมการรับประทานอาหารแบบตะวันตกเป็นอย่างดี หลวงปู่หลุยนับถือศาสนาคริสต์นานถึง5 ปี จนคุณพระเชียงคาน ลุงของท่านตั้งชื่อท่านว่าเซนหลุย หรือนักบุญหลุย จากนั้นใครๆก็เรียกท่านว่าเซนหลุย การเข้ามาอยู่ในศาสนาคริสต์ของหลวงปู่หลุย ทำให้ท่านได้รู้ได้เห็นอันเป็นประสบการณ์ที่ท่านเกิดความรู้สึกไม่ค่อยจะยุติธรรมเท่าใดนัก ระหว่างสัตว์และคน ที่ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ชั้นสูง มีความเมตตากรุณาต่อสัตว์อื่นๆที่ด้อยกว่า และไม่มีทางสู้ ช่วงนั้น หลวงปู่จะคลุกคลีอยู่กับการจัดเลี้ยงอาหารบ่อยๆ ทำให้ได้เห็นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมากมาย จึงเกิดความสังเวชสลดใจเป็นอย่างมาก ด้วยเห็นการเบียดเบียน เข่นฆ่าชีวิตผู้อื่นมาเป็นอาหาร สมัยก่อนนั้น จังหวัดเลยยังไม่มีตลาดขายอาหารสด พวกเนื้อสัตว์เหมือนเช่นในปัจจุบันนี้ ใครจะใช้เนื้อสัตว์เป็นอาหาร จะต้องจัดการฆ่าเอง หรือหามาทำเอง อย่างบ้านใดต้องการกินไก่ ก็จะซื้อไก่เป็นๆมาจัดการฆ่าเอง ถอนขนและทำเองทุกอย่าง 4 ปีที่หลวงปู่หลุยไปจมกับอยู่การฆ่าและฆ่า บางคราวฆ่านับร้อยชีวิต เหตุปัจจัยที่เห็นเหล่านี้ทำให้หลวงปู่หันมาค้นหาสัจธรรม ตามแนวทางพระพุทธศาสนาดังเดิม ท่านยังได้ศึกษาเกี่ยวกับการได้บวชเป็นพระในพระพุทธศาสนา จะสามารถแผ่ส่วนกุศลไปให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ได้รับผลบุญเพื่อความสุขและการหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่า ดังนั้น ไก่และสัตว์ทั้งหลายที่โดนเชือดไปแล้ว การบวชอาจจะช่วยอุทิศส่วนกุศลไปให้พวกเขาได้กระมัง ประกอบกับเวลานั้น การทำงานราชการของท่านไม่สู้จะราบรื่นเท่าใดนัก เนื่องจากผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้าไม่ค่อยชอบขี้หน้า ก็คงเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หลวงปู่หลุยเบื่อหน่ายในทางโลก ก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นตัวเร่งด้วยซ้ำ เมื่อคิดได้เช่นนั้น จึงขอลาออกจากงานราชการ แล้วเข้าสู่พิธีอุปสมบท เมื่อปีพุทธศักราช 2466 โดยมีท่านอัยการภาคเป็นเจ้าภาพอุปสมบทให้ ท่านอุปสมบทเป็นพระในสังกัดมหานิกาย และได้จำพรรษาอยู่ที่อำเภอแซงบาดาล หรืออำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดในปัจจุบันนี้ ได้ฉายา หลุย จันทสาโล เมื่อบวชเป็นพระภิกษุในบวรพุทธศาสนาแล้ว ท่านได้พยายามศึกษาพระธรรมวินัย ซึ่งมีทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติ หลวงปู่ได้บวชจำพรรษาอยู่ที่อำเภอธวัชบุรี1 พรรษา จึงออกลาพระอาจารย์กลับจังหวัดเลยเพื่อเกณฑ์ทหาร เนื่องจากอายุครบเกณฑ์แล้วนั่นเอง